สวัสดีครับ ชื่อว่านายธนชิตโพธิวัฒน์ครับ ชื่อเล่นชื่อว่าตู่นะครับ ก็ มา สมัครลง ISAN สองพันยี่สิบ ในปีนี้เป็นปีแรก ซึ่งดีใจมากครับที่มีโอกาสได้เข้าร่วม เพราะว่า กว่าจะได้เข้าร่วมมานี่ก็ต้องผ่านการทดสอบด่านหลายๆอย่าง จนมีสิทธิ์ที่จะสามารถสมัครได้ ซึ่ง วันนี้ก็ยังคงใช้ล้อเล็กเหมือนเดิม <laughs> ที่จะไปปั่นคราวนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะจะเป็นยังไงนะผลออกมาเป็นยังไง แต่ก็ อยากจะสนุกให้มากที่สุดก็คือ ให้ทุกคนเนี่ย ปั่นอย่างมีความสุขแล้วกัน แล้วก็ปลอดภัย เพราะว่าสุดท้ายแล้วต่อให้เราจะปั่นไปไกลแค่ไหนก็ตามสุดท้ายเราก็ต้องปั่นไปที่บ้านกลับบ้านเราให้ได้นะครับ ก็ ขอบคุณงานนี้ที่จัดมาได้อย่างยอดเยี่ยมเยี่ยมมากนะครับ เพราะว่าไม่มีการยังไม่เห็นความผิดพลาดอะไรใดๆเลยนะครับ แล้วก็เตรียมตัวได้อย่างดีมากสตาฟก็ดีมาก แล้วก็ระบบความปลอดภัยอะไรต่างๆก็ดีมากครับ ขอบคุณมากๆครับ